ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวไทยทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับการเล่าข่าวให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็คงจะยังวนเวียนอยู่ในเรื่องกับการเยียวยาโควิดรอบ2นี่นะคะ คลิปนี้ค่ะเฮเลย บัตรคนจนได้รับเยียวยาแน่นอน 100% ค่ะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าวินแท็กซี่อาชีพอิสระจะได้เงินยังไง มีกลุ่มที่ไม่ได้ด้วยนะคะ ฟังคลิปนี้เลยค่ะ มาถึงเนื้อหาของข่าวกันบ้างนะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่ามาตรการดูแลประชาชนผ่านโครงการเราชนะ ซึ่งจะจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 รอบใหม่จำนวน 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 64 นี้นะคะ คาดว่าจะดูแลครอบคลุมประชากร 30-35 ล้านคนทั่วประเทศค่ะ สำหรับผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็ได้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ จะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับกลุ่มคนที่ได้รับบัตรคนจนนี้ไม่ต้องกังขาไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น คุณจะได้รับสิทธิ์ทันทีนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งล่ะ อ้าว ได้ไหมนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ได้โครงการคนละครึ่งนะ จะต้องเป็นคนที่มีรายได้น้อยพ่อค้าแม่ค้าในโครงการคนละครึ่งที่มีรายได้น้อย ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านโครงการเราชนะได้ รวมไปถึงวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ผู้ส่งอาหารเดลิเวอรี่ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เช่นกันค่ะสำหรับวิธีการลงทะเบียนในรอบนี้นะคะ เขาจะพยายามไม่ทำให้ยุ่งยากเหมือนที่ผ่านมานะคะ จะใช้เฉพาะข้อมูลและเลขบัตรประชาชนส่วนข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้าง แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้รับการช่วยเหลือแล้ว ก็จะตัดส่วนนี้ออกนะคะ นายอาคมกล่าวค่ะ โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านะคะ ปัจจุบันนะ มีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนมีจำนวนเกือบ 14 ล้านคนทั่วประเทศค่ะ ก็ขอสรุปข่าวนี้เลยนะคะ สรุปข่าวนี้เลยก็คือว่าสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนได้รับเงินเยียวยาอัตโนมัตินะคะ ซึ่งมันก็จะโอนผ่านเข้าในบัตรคนจนนั่นแหละนะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าวินแท็กซี่อาชีพอิสระที่รายได้น้อยนะคะ ก็จะต้องไปลงทะเบียนนะคะที่เราชนะนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้ค่ะ กลุ่มที่ไม่ได้รับเยียวยาเลยก็คือกลุ่มข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ แล้วก็กลุ่มประกันสังคม เพราะประกันสังคมน่ะเขาถือว่า ได้รับเยียวยาในส่วนประกันสังคมนะคะแต่ในด้านของข้าราชการกับพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขามองว่าเป็นอยู่ในหน่วยงานราชการ ถือได้ว่าไม่ได้รับผลกระทบยังได้เงินเดือนยังได้อะไรเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือข่าวเยียวยาวันนี้ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ